และมาถึงร้านเช้าค่ะร้านย่าเล็กผัดไทยหอยทอดต้นตำรับเชิญพรีเซนต์ค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้จะมาเล่นค่ะ
ด้วยความโบราณแต่สมัยปู่ทวดนะคะ ที่เราไม่ได้ดัดเปลี่ยนแม้กระทั่งสูตรแป้งนะคะ การใช้เทคนิคสานแป้งให้บางกรอบและเกลี่ยไข่ให้ทั่วกับแป้ง คิดว่าความโบราณนี้น่าจะถูกใจคณะกรรมการทุกท่านค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเล่นขายของกันนะคะทุกคน คนสั่งมาได้เลยเดี๋ยวเราจะทำให้ จากดินน้ำมันนะคะ จะทำให้ คุณสามารถสั่งไปได้ อันนี้ก็จะเป็นดินน้ำมันนะคะที่เราซื้อมาจากโรงเรียนนานแล้ว ก็มาเอามาเล่นนะคะเพราะว่าลืมเอาออกจากกระเป๋าแล้วเราก็เปลี่ยนกระเป๋า เห็นเจอ โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำขนมกัน ทุกคนอยากให้เราทำอาหารอะไรนะคะ เราจะทำให้นะคะ
ชอบสีไหนที่สุด
เอาเป็นอะไรดีอะ
สีเหลืองค่ะ
เอาเป็นอาหาร
ไม่ต้องถามก็รู้นะเนี่ยเพราะว่าทานหมดอยู่ร้านเดียวเลย ทำไมถึงชอบสีเหลืองที่สุดคะเพราะว่ามีความ
วิปครีม ชมพูเราทำไป
โอเคค่ะสีเหลืองนะคะร้านนายเล็กน้ำตกผิวค่ะ
ชมพู ก็จะทำเป็นอันนี้นะคะ ทำวิปครีมสีชมพู ให้ลูกค้าปลอมกินกัน ทุกคนที่เข้ามานะคะ ไม่พูดคำหยาบนะคะเพราะว่าการที่เราพูดคำหยาบมันไม่ดีนะคะ นะคะทุกคนเราก็ทำวิปครีม ซึ่งจะเป็นวิปครีมใช่ไหม เป็นวิปครีมแบบนี้ นะคะ แล้วก็ทำไปประมาณ3อันนะคะทุกคน ก็จะดูดีมาก เดี๋ยวเราทำอันอื่นดีกว่า เราจะทำเป็นอะไรดี เล็บทำเล็บกัน ใช่ทุกคนมาทำเล็บกันนะคะ ที่เราจะทำนะคะก็เป็นเล็บ สุดอุ้ย สวัสดีค่ะทุกคนเราเล่นขายของอยู่นะอยากให้เราทำอะไรเม้นมา เดี๋ยวเราจะทำให้ตอนนี้เป็นดินน้ำมันนะเพราะว่าเราไม่รู้เราจะทำอะไร เม้นมาเลยค่ะเดี๋ยวเราจะทำอาหารจากดินน้ำมันให้ ตอนนี้เดี๋ยวเรารออุ้ย นี่ก็ สวัสดีค่ะทุกคนอยากให้เราทำอะไร เม้นมาเลยเดี๋ยวเราทำอาหารจากดินน้ำมันให้ บอกมาเลยซูชิได้เลยทำให้ เรามาไลฟ์ไม่บ่อยนะทุกคนเพราะบางทีไลฟ์อ่ะก็ถูกระงับมันก็เลยต้องรอหลายเดือน ทำเอาน่องไก่เอาซูชิก่อนละกันเนาะ กระโดดตีลังกาเฮ้ย เล่นขายของให้กระโดดตีลังกาเฉย ซูชิก่อนนะคะแล้วก็น่องไก่ ทำซูชิแต่ซูชิสีชมพูล้วนนะคะ ทำเป็นซูชิปลาแซลมอนดีกว่า เอาดอกกุหลาบมาจิ้ม สวัสดีคนดู21คนค่ะพี่ร้องเพลงให้ฟังหน่อยเอ้ยเล่นขายของไม่ใช่เล่นร้องเพลง เล่นขายของนะ ขออาหารมา เดี๋ยวทำให้ ตอนแรกมันไม่มีตอนแรกนะไม่มีเลยแต่ว่าอยู่ไปไปมามาพุ่งมาเลย เดี๋ยวทำซูชิให้ อันนี้ก็ซูชิหน้างูจงอางโอ้ได้เลย ทำไมมันเถื่อนจังวะ โอเคเดี๋ยวทำให้ ซูชิหน้างูจงอางก็มา ใครเนี่ยกิจนะ งูจงอาง มันเป็นยังไงอะ ทุกคนเราไม่รู้นะเราจะไลฟ์ได้นานไหมว่าไลฟ์จะถูกระงับไหม ซูชิก่อนนะคะหนูเอาผักค่ะได้ค่ะเดี๋ยวทำผักให้ งูจงอางนะเป็นยังไง ทำปุ๊บงูจงอางเหรอ ขอซูชิหน้าไข่ต้มได้ เดี๋ยวทำงูจงอางก่อน เอาลิปมาเล่นอุ้ยไม่เอาดีกว่าเอาลิปมา งูจงอางใช่ปะ จัดให้ เอางูจงอางนะ แล้วต่อไปก็อะไรนะน่องไก่ มีคนขอน่องไก่มา อันยอง ตุ๊บอุ้ยอุ้ย ทำไมมันทำยากจัง ซูชิน่างูจงอาง ฝากติดตามหน่อยนะใครที่ไม่ได้ติดตามอ่ะ นี่ค่ะซูชิหน้างูจงอาง ทำอะไรครับทำซูชิให้ ทำอาหารให้คนขอค่ะซูชิหน้างูจงอาง มันไม่เป็นงูจงอางเลยอ่ะมันเป็นอะไรวะ ติดตามแล้วค่ะขอบคุณค่ะ งูจงอางนะคะ นี่งูจงอางมันเป็นซูชิงูจงอางที่เหมือนมาก เหมือนที่สุดแล้ว นี่ นี่ดูนะทุกคนอุ๊ย มันแบนเลย ทำนกหน่อยครับได้มันแปลกๆมันแปลกๆค่ะมันไม่แปลก มันแปลกตรงไหนอ่ะอันยองมันแปลกตรงไหน อุ๊ย มันไม่แปลกนะมันสวยไงถ้าต่อไปทำน่องไก่น่องไก่ น่องไก่แล้วก็อะไรนะ ซูชิหน้าอะไรนะจำไม่ได้เดี๋ยวทำหน้าไข่ต้มเลยแล้วกัน ถ้าปั้นเสร็จแล้วหนูขอช็อกโกแลตดูไบได้ ได้เลยลืมอ่าน ทำน่องไก่ก่อน น่องไก่น่องไก่ใคร ขอช็อกโกแลตดูไบได้เลยเดี๋ยวต่อไปทำให้ เดี๋ยวต่อไปทำให้เลยรอก่อน อุ้ยยุงกัดนิ้ว เดี๋ยวทำให้นะ นี่ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นกระดูก นี่ก็คือไก่ สวยแน่ วิคนดูหายไปไหนหมดล่ะ ไม่เป็นไร เล่นต่อ ติดตามไลฟ์ไว้นะเผื่อมาไลฟ์อีก อันยองไม่ออกนะอยู่เป็นเพื่อนก่อน อันที่แล้วมันแปลกๆอันยองออกแล้วเหรอ อย่าออกได้ไหมไม่มีคนดูเลย อันยองอยู่ใช่ปะ นี่ค่ะน้องไก่เสร็จแล้วอันนี้สวย เดี๋ยวไปหั่นพัดลมแป๊บนึงนะเดี๋ยวมาทำอะไรนะช็อกโกแลตดูไบ ยังไม่ออกโอเคค่ะ ใครนะที่ขออะไรนะ ทำนกแล้วก็เดี๋ยวทำช็อกโกแลตดูไบก่อน ยังไม่ออกช็อกโกแลตดูไบมา โอ้ยยุงกัดอะทุกคนเฮ้ยเขามีสีอยู่เดี๋ยวเขาเอาสีมาระบายก็ได้
ช่วยแก แล้วเขาพูดอะไรบ้าง ไม่มีฉันก็ได้ยินที่แกด่าเขาด้วย
ช็อกโกแลตดูไบมาค่ะ
ตั้งใจนะ
โอ้ยยุงกัดอ่ะ
ดูสิ แกโมโหได้เด็กก็โมโหได้เหมือนกัน
มา ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเรามาทำตัวช็อกโกแลตดูไบก่อน
โดนก็เหมือนกันแหละ
ก็จะทำแบบนี้ให้เป็นสี่เหลี่ยมนะคะทุกคน
แกควรเห็นอกเห็นใจกันไม่ดีกว่าหรอ
นี่ ทำช็อกโกแลตดูไบให้อันยองก่อน
ฉันว่า
อยู่ที่จังหวัดอะไรคะ อยู่กรุงเทพค่ะ
เงียบ
คือเป็นเด็กกรุงเทพค่ะ อยากแบบ คือเวลามีเทศกาลเขาก็กลับต่างจังหวัดกันหมดใช่ปะส่วนเราไม่มีต่างจังหวัดเลย คือไม่รู้เลยว่าบ้านนอกมันเป็นยังไง โอ้ยยุงกัดมาก โอเคแล้วเราก็จะมาทำเป็น ให้มันเป็นลูกปัดนะคะ
ถล่ม ปากก็
น่ารักมากค่ะ
ก็หาย หนูเพื่อนมาคนที่นี่เลยมั้ง
อันนี้ทำช็อกโกแลตดูไบอยู่นะคะ เดี๋ยวทำนกนะ ต่อไปเดี๋ยวเราทำนกให้ ทำเสียงเป็นผู้ใหญ่หน่อยนะคะ ระบายสีติดโอ อุ๊ย มันก็ไม่ได้ติดชัดแต่มันก็ติดอยู่ เดี๋ยวเราระบายสีกัน มันไม่ได้อะทุกคน งั้นเราระบายแบบเล่นๆแล้วกันนะ ไม่ระบายหมด
มีสติได้เนี่ย แกเนี่ยนะ ฉันถามจริงนะ แกชอบยายดาวหวังมากจนต้องปกป้องแทนฉันเลยเหรอ
ได้แล้วเราก็จะทำแบบ ส่วนหนูอยู่หนอง เอ้ย อยู่หนองแขม โอ้ โอเคค่ะ จังหวัดหนองแขมนี่ก็แบบ เอาตรงๆแล้วคือไม่รู้จักจังหวัดอะไรเลยอ่ะ มันเป็นยังไงอ่ะ หนองแขมเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย มีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรบ้างหรอ ก็ทำ อยู่ป.อะไรคะ ปีนี้ก็คือสมัครม.1 แล้วค่ะ รอไปเรียน โอ้ยน่าสม ทำต่อไปทำอะไรนะ ทำไส้ช็อกโกแลตดูไบ อุ๊ย โมจิน่ารักจัง รู้จักเราไหม Baitong TV อยากรู้จักเปล่า ก็ทำเป็นแบบสเก็ตเหมือนเส้นคูนาฟ่า แต่ว่าเส้นคูนาฟ่าเป็นสีเขียวล้วนนะ
แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะพาคุณให้แกเคลียร์ก็แล้วกัน
เส้นคูนาฟ่ามาแล้ว มันดูแปลกๆป่ะเนี่ย ไม่เป็นไร เรายังมีอย่างอื่นที่ต้องทำ โรงเรียนหนองแขมมีสถานเด็กเล่น วู้ดีมาก ดีจังเลยอ่ะ
ตัดสินใจได้หรือยัง
วิ ได้อยู่ เสร็จแล้วค่ะ ช็อกโกแลตดูไบพร้อมเสิร์ฟแล้ว เดี๋ยวเอาใส่จานให้ นี่ค่ะ ช็อกโกแลตดูไบ นี่อันนี้สวยจริง อันนี้สวยจริง อันยองเดี๋ยวจะไปแล้วนะ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่ จะไปทำอะไรนะนกนี่นกนะ ถึงจะอยู่หนองแขมแต่ไปเรียนโรงเรียนเทศบาลลานกระบือ วู้ มากค่ะ เยี่ยม น่าจะมีแค่อัน ยองอยู่คนเดียวแหละก็ ดูดูมันอยู่ในกัสตีน อันยองอันยองดูนานจัง โอ้ยอยู่กับ ทำไมมันเบียวเบียวอ๋อเบี้ยวเบี้ยว มันไม่เบี้ยวค่ะ มันตรงค่ะ มันไม่เบี้ยวนะ แต่มันตรง มัน เดี๋ยวก่อน มัน ไม่เบี้ยวค่ะ มันตรง ไม่เบี้ยว อุ๊ย นี่ จะไหลตอนไหนกี่ทุ่มอะไรอ่ะ <laughs> อยากบูลลี่
ฉันขอโทษ ฉันเป็นคนปากไปตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอะ พอมาคิดทบทวนแล้ว ฉันไม่ควรได้ผ่านเหตุผลนี้แล้วล่ะ
คือมีคนออกแล้วไม่มีคนดูอีกเหรอ คือออกแล้วออกเลยเหรอ ไม่มีคนเข้ามาดูอ่ะ
อะไรเหรอคุณ บ้าจะว่าทำไมไม่ต้องไหว้
ถ้าจะไปอาบน้ำแล้วจะไลฟ์ตอนไหนจะไปกี่ทุ่ม โอ้โห ถามมายาวแบบ คือเดี๋ยวอาบน้ำเสร็จเดี๋ยวจะมาลงสกินแคร์ให้ดู คือฟังอย่างนี้ก่อนนะว่า ไลฟ์อ่ะ บางทีเวลาเราไลฟ์อยู่ใช่ปะ มันก็จะแบบว่าโดนระงับไลฟ์ เข้าใจปะแบบว่า บางทีอาจจะแบบว่าเสียงไม่ถูกต้องเลยโดนระงับอะไรเงี้ย มันโดนระงับง่ายมาก แล้วกว่าจะปลดแบนอ่ะ ประมาณ 1-2 เดือนอ่ะ ถึงจะปลดแบนอ่ะ นะคะ ก็เลยจะพยายามทำเสียงโตๆไว้
เข้าใจง่าย
เดี๋ยวมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาไลฟ์ลงสกินแคร์ตอนอาบน้ำเสร็จ ใกล้ปิดไลฟ์นะคะ ใกล้แล้วเดี๋ยวจะรีบอาบน้ำก็มาไลฟ์ต่อ เดี๋ยวมาบอกแป๊บนึง นี่นะคะ
แก้วนี้ผมขอเตือนนะครับเพื่อมิตรภาพที่เริ่มต้น
ขอบคุณนะคะ
ก็คือเดี๋ยวจะมาไลฟ์ลงสกินแคร์
ก็ อย่างที่เล่าให้ฟังก่อนเป้าหมายก็คืออยากให้ลงทุนความประสบความสำเร็จ
อุ๊ย
ที่รู้จักในโลกโซเชียล
สวัสดีคนดูที่เข้ามาค่ะ
จะได้รับงานที่มีรายได้
ขอโทษด้วยนะคะพิมพ์ผิดแต่ที่จริงไม่ใช้ไมโครโฟน
ก็คือ แต่ว่าก่อน
โอเคค่ะ
จะต้องรู้ก่อนว่าวงแคร์เป็นยังไง
ยังไม่ออกนะ ยัง
เป็นแบบมาบ้าง จะได้วางแผนเรื่องการตลาด
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว
เฮ้ย หรือว่าไลฟ์เขียนชื่อคนดี
พาไปที่บ้าน
เอาปะ
รู้จักครอบครัว
ต่อไปไลฟ์เขียนชื่อคนหรือลงสตอรี่แล้วพี่ชื่ออะไรชื่อใบตองค่ะ
ตกลงรับงานนี้นะ
ใบตองตามชื่อ อันยอง ต่อไปเดี๋ยวอาบน้ำเสร็จมาไลฟ์ลงสกินแคร์หรือว่าไลฟ์เขียนชื่อ เราว่าไลฟ์เขียนชื่อดีกว่าปะ เพราะว่ามันจะเสี่ยงการโดนแบนน้อยกว่า
ไวไฟดูแมนเล็ก
เนาะ ไลฟ์เขียนชื่อเนาะ เดี๋ยวเขาจะไปแล้วนะ เดี๋ยวก็มาไลฟ์เขียนชื่อ ถ้าเกิดวันนี้ไลฟ์เขียนชื่อเสร็จแล้วไลฟ์ยังไม่โดนระงับ ก็จะไลฟ์ทุกวัน แต่ถ้าวันไหนโดนระงับอะ ต้องรอประมาณ 1-2 เดือนแล้วจะมาไลฟ์ใหม่ ก็สามารถมาดูได้ถ้าวันไหนไลฟ์ใหม่ แต่จะพยายามไม่ให้โดนระงับ ถ้าอยู่ดีๆไลฟ์ปิดไปคือโดนระงับนะ เตือนไว้ก่อน เดี๋ยวเขาจะไปแล้วนะ เดี๋ยวเขาจะมาไลฟ์อีก ต่อ อันนี้เป็นเวลากี่ทุ่ม หุ้ย เพิ่งจะทุ่มเดียวเอง ทุ่ม5 นาที เดี๋ยวมาไลฟ์ตอน ทุ่ม20ถึงทุ่ม30 เดี๋ยวมาไลฟ์เขียนชื่อ โอเคไหม
คุณลองเล่นไหม
บาย 20ถึง30นะ เดี๋ยวจะมาไลฟ์ เอ้ย ไม่ใช่ ทุ่ม20ถึง30 เดี๋ยวมาไลฟ์นะคะ ไลฟ์เขียนชื่อ บาย บายนะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ
ทำไมอยาก